ปอร์เช่มาร่วมโปรเจกต์นี้ได้ไงครับ
โปรเจกต์นี้นะครับเป็นทางพี่ก้องติดต่อผมมา เพราะว่าเขากำลังทำรายการของน้องๆอยู่ แล้วก็มีเพลงธีมเพลงหนึ่งที่เขารู้สึกว่าผมน่าจะเหมาะกับการที่มาเป็น produce ไทย produce ให้น้องๆครับผม เลยได้โอกาสมาทำ
เจอน้องๆครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ผมมีโอกาสปกติได้เจอน้องๆผ่านๆไม่เคยได้คุยกันจริงจัง
เหมือนเดินสวนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เจอกันตามงาน แต่ว่าพอ เรามาทำงานจริงน้องๆคุยง่ายครับ แล้วก็มีความตั้งใจสูงมาก น้องๆเขา trust ในสิ่งที่ผมทำรู้สึกว่าโอเค ขอบคุณมากครับ แล้วก็ผมก็บอกน้องว่าถ้าเกิดที่จริงมีอะไรสามารถ input ได้เลย เราทำงานได้จริงแต่ว่า สิ่งที่ปล่อยออกไปมันคือผลงานของน้อง อยากให้น้องๆเขาโอเคด้วย
ใช่
เพราะว่าภาษาที่ผมเขียนอาจจะไม่ตรงมากเลยอย่างนี้ครับก็มีการปรับแก้ก่อนจนถึงเวอร์ชันสุดท้าย
อืม เป็นการ produce ครั้งแรกเลยปะ
ไม่ใช่ครับ ปกติจะมีการ produce ให้วงตัวเองอยู่แล้ว ให้ตัวเองใช่แล้วก็
ของตัวเองทำอยู่แล้วแต่นี่คือของคน
ถ้าเกิดมีเพลงที่ produce ทำดนตรีทุกอย่างจะเป็นของน้องไทโอที่เคยปล่อยไปชื่อออกซิเจนครับ แต่ที่เป็นการ ร่วมงานกับทาง เรียกว่าอะไรดี composing ด้วยละกันกับทางโปรดิวเซอร์นอกครับ เพราะว่า demo คือ
เป็นครั้งแรก
demo ท่อน A2 มันมาเป็นท่อนร้อง ผมรู้สึกว่าพอเราคิด มีไอเดียเรียบร้อยแล้ว เราอยากขยายมันเต็มที่ผมเลย compose ท่อน A2 เป็นแรปใหม่ อยากให้มันมีความขยายความมากขึ้น มีความเป็นศัพท์ของน้องๆมากขึ้น เราก็เลยแบบพี่ครับผมขอ ลองเปลี่ยน A2 เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็อัดส่งไปให้เขา เขาก็โอเค
อ๋อ ก็คือช่วยกันคิดช่วยกันทำ
ใช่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 ครับ
แล้วกับเด็กๆเป็นยังไงบ้าง
น้องๆโอเคเลยครับ
เขามีความเห็นมีอะไรกลับเข้ามาที่เราบ้างไหม
หลังจากที่ทำไปน้องๆก็จะมีติดบางคำตอนท่อนร้อง แต่ท่อนแรปน้องๆเหมือนเขาชอบ
อ่า
ก็เลยบอกว่าโอเคเลย แล้วก็เจอกันในห้องอัดเลยอย่างนี้ครับผม
ก็คือได้ไปคุมอัดเองด้วย
ไปคุมอัดด้วยครับ
เด็กๆแต่ละคนเป็นไงเล่าพอเล่าสั้นๆให้ฟังหน่อย
น้องๆทุกคนซ้อมกันมาอย่างดีครับผมคือ
แน่นอนเขาต้องเตรียมตัวอย่างดีแน่นอน
ใช่ใช่ใช่คือเราจะแบ่ง part กับทางโปรดิวเซอร์นอกกันเขาจะคุมเรื่องการร้องเป็นหลัก
อืม
ผมจะไปดูเรื่อง feeling กับแรปครับผม
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ผมมาฟัง mix master ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราไปเจาะท่อนที่ทางโปรดิวเซอร์นอกให้ผมทำก็คือความถนัดเราจะต่างกัน
อ๋อก็คือเหมือน แบ่งหน้าที่กัน
ใช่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 
เราก็คือดูท่อนแรปเป็นหลัก
ใช่ใช่ครับท่อนแรปหรือว่าท่อนบางท่อนที่มันร้องรัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาจะให้ผมทำเป็นหลัก
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีดีนะครับอาจจะมีความ ลิ้นพันบ้างอะไรอย่างงี้บ้างเป็นเรื่องธรรมดาในห้องอัด
เออก็มันคำมันติดกันนะเนาะ
ใช่แล้วน้องๆทำงานกับโปรดิวเซอร์นอกครั้งแรกก็จะมีความเกร็งๆแล้วยิ่งด้วยความอัดมานานมากๆทั้งวันอย่างเงี้ยมันจะมีความเบลอในสมองกับอะไรอย่างงี้อยู่ครับผมใช่
เออ
แต่น้องเก่งมากที่อัดมาได้จนแบบเป็นเวอร์ชันสุดท้ายอย่างเงี้ยครับ
อ่ะฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงครับ
ได้ครับ ก็ รอดูผลงานแล้วก็การเติบโตของน้องๆนะครับ ดีใจมากๆที่พี่เป็นส่วนร่วมครั้งหนึ่งในการทำงานของน้องๆ พี่เชื่อว่าอนาคตยังไงเราก็หนีก็ไม่พ้นแน่นอนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันเรื่อยๆแล้วก็รอดูการอัปเกรดของน้องๆนะครับไว้เจอกันครับผม เป็นกำลังใจให้เสมอครับ